เพราะครูอยากให้หนูได้รู้เล่นเรียน
อ่าเด็กๆเมื่อกี้เมื่อกี้ครูให้ดูดอกทานตะวันไปแล้วใช่ป่ะว่ามันเป็นดอกไม้ที่กล้าหาญใช่ไหมเป็นดอกไม้ที่สู้สู้แสงอาทิตย์ เก่งกล้ามากมันเก่งกล้าเพราะว่ามันมีหัวใจแบบนี้นี่ ดอกทานตะวันมีหัวใจแบบนี้ เงา นี่ เด็กๆคิดว่าคิดว่าหัวใจที่กล้าหาญจะต้องมีอะไรบ้าง มีความสุขมีความสุขแสดงว่ามีรอยยิ้ม มีอะไรอีกหัวใจที่กล้าหาญ นั่นน่ะสิต้องมีอะไรบ้าง
กำลังใจ
มีความรู้เหรออ๋อแสดงว่าจะต้องมีหนังสือนี่ หัวใจก็ถือหนังสือไปเรียนด้วย นี่หนังสือ อ่าเล่มใหญ่เลยเอ้าหัวใจที่กล้าหาญมีอะไรอีก มีอะไรอีก
ความสุข
ฮะ
ความสุข
ความสุขมีแล้วมีอะไรอีกกล้าหาญนะต้องกล้าหาญสู้ใครเขาได้ต้องมีถือถือดาบแล้วกันเป็นดาบของเจ้าชาย ต่อสู้ในทางที่ดี อ่า หัวใจที่กล้าหาญมีอะไรอีก การเรียนรู้อ่าดีมากเลยมีอะไรอีก มีความอดทนใช่ไหม มีความขยันไหม
มีความขยัน
อ๋อ ขยัน ขยันปุ๊บครูเติมเท้าหน่อยจะได้เดินไปโรงเรียนได้ ขยันแล้วเดินไปโรงเรียนเลยไปหาความรู้ ฮะมีความรักด้วยมีความรักด้วย มีหัวใจหัวใจกับหัวใจทีนี้โอ้หัวใจเยอะเลยเพราะฉะนั้นดอกทานตะวันของเราเนี่ย ก็มีหัวใจเหล่านี้อยู่ในตัวเองนี่ ทานตะวันนี่ทานตะวันนี่ ก็มีหัวใจที่ว่านี้อยู่ด้วยหนึ่งเงา เอาละ คราวนี้ คราวนี้ครูอยากให้เด็กๆวาดหัวใจของตัวเอง
ติดรถ ติดรถ
ดูซิว่าตัวเองจะมีหัวใจเป็นแบบไหน
ลากเส้นเล่นสีกับครูนัท สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์สีตราม้า สีสดเข้มระบายลื่น
ก่อนจะวาดก่อนจะวาดหัวใจของตัวเองกันเดี๋ยวจะต้องใช้สีเดี๋ยวครูมีสีมาแจกให้คนที่จะมาแจก เออ พี่มาเขาขี้ตกใจนะนั่งที่ก่อน ออกมาทีละคนมารับสีแล้วจากพี่ม้าแล้วก็ทีละคนทีละคน
พี่ครับพี่พี่พี่มา
อ่า
พี่มาพี่มาคนแจก
อ้าวทุกคนได้สีแล้วขอบคุณพี่ม้าด้วยขอบคุณครับ อ่าพี่มาไปแล้วพี่มาไปแล้ว โอ้โห ตั้งอกตั้งใจกันดีจริงเลย ว้าว ดอกทานตะวันใช่ไหมเนี่ย หรือว่าดอกกุหลาบ มีหัวใจด้วยกับดอกไม้ โอ้โห หวานแหววน่าดูเลยนะครับ โอ้โห คนนี้ทำยังกระทำข้อสอบ หืม เห็นเด็กๆแต่ละคนตั้งอกตั้งใจทำแบบนี้แล้ว ชื่นใจจริงๆเลยนะครับ
เคยคุ้นมา
สีหน้าท่าทางแต่ละคน
ถูกลมพัด
ดูมีความสุขกันจังเลย
พาล่องลอยไป
โอ้โห หลายสีหลายสันเหลือเกิน
แสนไกล ตก สู่ดิน สู่แผ่นน้ำกว้างใหญ่ ตกยังที่ใดก็ไปตามบุญกรรม อาจจะปลิว ตกลงเปื้อนโคลนตม อาจมัวมองจนใครเขาดูไม่สวยงาม อยากให้รู้ อยู่ที่ไหนก็ตาม แต่เมล็ดก็ยังคงมีความหมายอยู่ แม้ดอกไม้ดอกที่สวยที่สุด ก็ยังงอกขึ้นมาจากดิน แม้วันนี้เราไม่มีโอกาส แต่ในสักวันหนึ่ง ต้องมี
เทคนิคดีๆกับสีตราม้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์สีตราม้า สีสดเข้มระบายลื่น
วันนี้จะมาชวนเด็กๆวาดรูปหัวใจกันนะครับเป็นหัวใจที่มีเกราะป้องกันสำหรับไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามาในหัวใจของเรา เริ่มแรกนะครับใช้สีแดงเป็นสีโปสเตอร์ของตราม้านะครับ วันนี้จะใช้นิ้วเล่นกันไม่ใช้พู่กัน เด็กๆนะครับเอานิ้วจุ่มสีเลยไม่ต้องกลัวเลอะนะครับเช็ดออก วาดรูปหัวใจก่อนทำโค้งๆนะครับ นี่ก็เป็นหัวใจแล้วนะครับ
จากต้นไม
แค่นี้เกราะป้องกันหัวใจเราครับลองใช้สีเหลืองแล้วกันนะครับ
้ ที่เคยคุ้นมา
ครับเช่นเคยครับเอานิ้วจุ่มแต่คราวนี้เราลากเส้นรอบๆหัวใจ
ถูกลมพัด พาล่องลอยไป
นี่ เป็นเกราะป้องกันของหัวใจเรา
แสนไกล ตก
ลักษณะคล้ายๆกับหัวใจ
สู่ดิน
เส้นขอบของหัวใจลูกเล็กที่เราวาดอยู่ตรงกลางนี่แหละครับ
สู่แผ่นน้ำกว้างใหญ่
ซึ่งถ้าดูอีกทีก็จะคือรูปหัวใจอีกหัวใจนั่นเอง
ตกยังที่ใด
เติมเกราะอีกชั้นหนึ่งดีกว่า
ตามบุญ
ใช้สีน้ำเงินเป็นเกราะอีกชั้นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเราใช้นิ้วของเรานี่แหละครับจุ่มสี
กรรม จะปลิว
คราวนี้ ลากออกมา
ลงเปื้อนโคลนตม
ให้ ขนานกับเส้นของสีเหลืองที่เราวาดไปเมื่อกี้นะครับ
อาจมัวมองจนใครเขาดูไม่
ลากยาวๆไปเลย
สวยงาม อยากให้รู
แล้วก็เติมเอาสีมาเติมหน่อย
้ อยู่ที่ไหนก็ตาม
อ่า
แต่เมล็ดก็ยังคงมีความหมาย
นี่แหละครับเราก็ได้หัวใจ ที่มี เกราะป้องกันของเราเรียบร้อยเด็กๆจะเติมเกราะหลายๆชั้นอีกก็ได้นะครับหลายๆสีก็ได้
ดอกไม้
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยรูปอาจจะออกมาดูไม่สวยเท่าไหร่แต่จุดประสงค์ที่คุณนัทอยากให้ใช้นิ้วเพราะว่ามันให้เห็นถึงความอิสระของลายเส้นนะครับและที่สำคัญนิ้วเราเนี่ยมีประสาทสัมผัสอยู่ถ้าเราได้ใช้นิ้วสัมผัสกับพื้นผิวใดๆจะเป็นการกระตุ้นความรู้สึกของเราได้อย่างหนึ่งนะครับ
ไปไม่ว่าที่ไหน เพราะครูอยากให้หนูได้รู้เล่นเรียน